ดวงของชาวลัคนาราศีกุมในเดือน กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเดือนนี้เป็นเดือนของคุณเลยนะครับดาบถ้าใครทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับการล่องแพหรือเกี่ยวกับทางน้ำอยู่นะ นี่คือหน้าที่การงานดีนะธุรกิจของคุณนี่เดินหน้าเลยนะครับหรือใครที่มีห้องเช่าหอพักเป็นตึกแถวอยู่อันนี้ก็จะดีมากๆนะ ขายเหล้าก็ได้ ขายกาแฟก็ได้ริมๆน้ำหน่อยนี่ก็ยิ่งดีนะหรือถ้าใครคิดจะทำธุรกิจเหล่านี้ ทำใน location แบบที่ผมบอกเนี่ยก็จะดีด้วยนะครับ ปัญหา อุปสรรคต่างๆที่มีมันจะค่อยๆผ่านไป ไปเร่งรัดเร่งรีบไม่ได้นะเป็นไปตามเวลาเลยนะครับเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ การเงิน77เหรียญนะมีเงินเข้ามา มาตรฐานเลยนะครับ ธุรกิจหน้าที่การงานสร้างรายได้นะครับมีทุนที่จะลงทุนต่อมีเกณฑ์จะได้รถใหม่ด้วยนะอยากจะซื้อแล้วก็ซื้อได้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ย้ายบ้านย้ายงานย้ายรถ นะ ชาวราศีกุมเนี่ย ย้ายแล้วดีนะข้ามประเทศเลยยิ่งดีนะครับ มีเกณฑ์จะได้ เปลี่ยนแปลง ถ้าใครอยู่ บ้านเกิดตัวเองนี่คืออาจจะได้ไปทำงานที่อื่นมันถึงจะดีนะแบบนี้นะทำงานห่างไกลบ้านนะครับ ผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุนส่งเสริมเนี่ย นะครับ มีปัญหาเดือดร้อนใจนะครับ ไปหาผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือคนนี้เขาช่วยเหลือคุณได้เลยนะ ส่วนตัวคุณเองนี่คือมันก็ยังช่วยใครไม่ได้ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดเพราะตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไปขอร้องขอความช่วยเหลือจาก คนอื่นนี่คือมันได้ มีคนเขาช่วย นายออฟครับได้กัลยาณมิตรเข้ามานะครับได้มิตรสหายที่ดีนะครับเข้ามาให้คำปรึกษา เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับเป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับคนนี้เชื่อถือได้คบได้ นะครับ คนโสดนี่คือก็จะมีเกณฑ์ได้พ่อม่ายเข้ามาด้วยนะ ผู้หญิงนะครับ แล้วก็ ธุรกิจหน้าที่การงานเกี่ยวกับพวก เสื้อผ้าแฟชั่นนี่คือก็ทำได้นะชาวราศีกุมนะ ไม่มีปัญหานะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วดีถ้ายังกังวลอยู่ว่าอยากจะย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่ย้าย ที่ทำงานหรือย้ายอะไรต่างๆนี่คือจะดีไหมดีแน่นอนนะครับ ชาวลัคนากุมนะไม่ต้องคิดมากคิดเยอะนะครับปัญหาต่างๆเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปเองด้วยเวลาของมัน นะครับเหมือนเรากินยานี่แหละ กินยา5วันถึงจะหายก็จะประมาณนี้นะครับไปเร่งรัดเร่งรีบไม่ได้นะ ชาวลัคนากุมนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคน อะไรที่มันดีๆเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไป ส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ